rurakphasathai
เย็นตาโฟ เย็นเตาโฟ
บะหมี่เกี๊ยวก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟมาแล้วครับ บะหมี่เกี๊ยวก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟมาแล้วครับ
เร็วดีใจใจดีไปเอาชามมาสิเจ้านี้เขาทำอร่อยนะ
ทำไมต้องเอาชามของเราด้วยล่ะครับ
เพราะว่าชามของเราจะสะอาดและปลอดภัยดีกว่าชามของพ่อค้าจ้ะบางทีพ่อค้าเขาอาจล้างไม่สะอาดจึงต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะจ๊ะ
ใจดีจะทานบะหมี่เกี๊ยว
ดีใจจะทานเย็นตาโฟพี่พศจะทานอะไรครับ
พี่ก็ชอบเย็นเตาโฟเหมือนกันจ้ะ
เอ๊ะเย็นเตาโฟนี่เหมือนกับเย็นตาโฟไหมคะ
ก็เหมือนกันนั่นแหละจ้ะจะเป็นตาโฟหรือเตาโฟพ่อค้าก็ใส่เครื่องปรุงเหมือนเหมือนกันจะเรียกอะไรก็ได้จ้ะ
เราคนไทยต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะครับ